ทุกคนเบิ่งดอกไม้สีม่วงข่อย ดอกซีเรียนนะคะ สวยงามบ่ มื้อนี้นะมีลมพัดบีวีนะคะ บรรยากาศก็เป็นท้องฟ้าแจ่มใสอยู่ค่ะ แต่ว่า แห่งมีลม ทุกคนอันนี้น่ะ ดอกเดซี่ข่อยเด้อค่ะเนี่ยเบิ่งดูตุ่มๆจะบานแล้วนะคะเพิ่นนะ ทุกคนแดดออกแล้ววันนึงหันว่ามันจะครึ้ม มาค่ะเฮามานั่งเล่นน่ะอยู่อันแปลงผักข่อย แปลงผักข่อยก็มีอ่า อ่าตั้งแต่หญ้าเลยค่ะทุกคน พ่อใหญ่ฝรั่งไปซาวหญ้าหม้องหันออก จั่งใดคะว่าดึงอ่าโลกอะต้นถั่วฝักยาวข่อยออกนำอีกแล้ว ข่อยบอกว่าอย่าฟ้าวมาแตะต้อง เพราะว่า อ่าถั่วฝักยาวข่อยน่ะมันจะเกิดช้ากว่าต้นน่ะ อ่าถั่วอ่าลันเตาน่ะค่ะถั่วลันเตาน่ะมันเกิดไวน่ะยาวแล้ว แต่ถั่วฝักยาวข่อยน่ะยังบ่ทันได้นั่นอยู่ อันที่มันเกิดมาน่ะพ่อใหญ่ไปโหลกแล้วเข้าใจว่าแม่นหญ้าก็เลยว่าโอ้ นี่แหละ มามื้อนี้ <laughs> เอามาคุยกันมาคุยกันให้ฟังนะคะว่า <laughs> โอ้ยเมื่อวานนี้ก็เดี๋ยวจิบกาแฟสักหน่อยกัน <laughs> เมื่อวานนี้ก็ไปอ่าทดลองงานบ้านพักคนชรานะคะ ก็จะเล่าให้ฟังตั้งแต่อ่าตอนเข้าไปเลยนะคะเมื่อวานนี้ข่อยก็เริ่มงานบ่ายโมงนะคะทุกคน ข่อยก็ไปก่อนเวลาอยู่ประมาณอ่ายี่สิบนาทีนะคะก็เลยไปอ่านั่งท่าหัวหน้า ผู้ที่เขาจะฝึกงานให้นั่นล่ะค่ะ พอถึงบ่ายโมงแกก็เลยมานะคะทุกคนนั่นแหละ อ่าพอมาแล้วก็มาอ่าคุยกัน เรื่อง อ่าหน้าที่เรื่องอันนั้นอันนี้นะคะกะเรื่องการ อ่าใส่น้ำหอมนี่แหละค่ะทุกคนคือเพิ่นก็บอกว่าเล็บมือจะต้องสั่นน้ำหอมอิหยังก็บ่ให้ใส่นะคะทุกคนเพราะว่าผู้เฒ่าน่ะเขาบ่ชอบกลิ่นน้ำหอมอิหยังซี้นะคะแล้วบางคนก็แพ้จั่งซี้นะคะทุกคนอันนี้ก็ถือว่าเข้าใจเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเพิ่นก็พาไปเปลี่ยนอ่าเสื้อผ้า นะคะอ่าคือแบบว่าเสื้อผ้าเราก็ไปใส่อยู่พู้นเราไปเปลี่ยนแล้วทีนี้พอเราเลิกงานเราก็ถอดเขาก็จะ อ่าซักเองซี้นะคะตอนเราไปทำงานเราก็ไปเปลี่ยนนะคะนั่นแหละ อ่าพอได้เสื้อผ้ามาแล้วเพิ่นก็ อ่า พาไป อ่า แผนกนะคะ อ่า พาไป อ่า แนะนำคนป่วย อ่า แผนกของ ของข้อยอยู่น่ะ ก็จะมีอยู่ สิบหก คน บ่แม่นคนป่วย ผู้สูงวัยน่ะค่ะ คนชราผู้ที่จะดูแลน่ะค่ะ อ่า อ่า มี สิบหก คนน่ะค่ะทุกคน แต่ว่าก็จะแบ่งเป็นสอง สองล็อกน่ะค่ะ ล็อกที่ข้อยอยู่กับหัวหน้าข้อยนี่ก็ แปด คน แล้วก็ล็อกหนึ่งอีกก็ แปด คนน่ะค่ะ บ้านพักคนชรานี่มีคนอยู่น่ะร้อยกว่าคนน่ะค่ะทุกคน แต่ว่ามันก็มีหลายแผนกนะคะ แต่ว่าแผนกของข้อยอยู่แท้ๆน่ะมีอยู่ สิบหก มีอยู่ สิบหก แต่ว่าก็แบ่งหน้าที่ อ่า หัวหน้าข้อยก็เอา แปด คน แล้วก็ข้อยก็เป็นผู้ช่วยจั่งซี้น่ะค่ะ แต่ว่าแผนกนั้นน่ะก็จะ แต่ แต่ว่าถึง ถึงจะ อ่า รับผิดชอบคนละ อ่า แผนกละสองคนก็จริงอยู่ แต่ว่าถ้าเราเฮ็ดบ่ไหวจั่งซี้ก็เอิ้นแผนกอื่นมาช่วยได้จั่งซี้น่ะค่ะทุกคน ก็คือแบบว่าบ่สามารถเฮ็ดงาน อ่า คนเดียวหรือสองคนถ้าเป็นเคสยากยากจั่งซี้น่ะค่ะทุกคน นั่นแหละ อ่า แล้วทีนี้ อ่า หัวหน้าข้อยก็ ก็พาไปสาธิตงานน่ะค่ะ เขาก็จะมี อ่า อ่า โทรศัพท์ใช้น่ะค่ะ หมายถึงว่าโทรศัพท์คนละเครื่องเลยน่ะค่ะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ข้อยยังบ่ทันได้มีดอก อ่า ต้องเรียนรู้จาก อ่า หัวหน้าซะก่อนน่ะค่ะ แล้วทีนี้ ก็จะมี อ่า อ่า ข้อความขึ้นมาน่ะค่ะว่าห้องนั้นห้องนี้ ก็คนป่วยนั่นแหละ เขาก็จะเรียกน่ะค่ะ แล้วบัดนี้ อ่า อ่า ก็จะขึ้นมาทางโทรศัพท์น่ะค่ะ แล้วเราก็ไป พอไปแล้วจั่งซี้ เราก็ต้องเป็นเวลาให้ยา เราก็ อ่า จัดยาให้ มันก็มีตู้ยาของเพิ่นนั่นล่ะค่ะทุกคน แล้วทีนี้ก็ให้ยา ถ้าเพิ่นน่ะ อ่า เอ่อ อยากที่จะลุกหรือเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือถุงเท้ารองเท้าต้องเฮ็ดให้เบิด เพราะว่าเพิ่นย่างบ่ได้จักคนค่ะทุกคน อ่า ต้องนั่งรถเข็นทุกคนเลย นั่นแหละ อัน อันนี้แผนกของข้อยเด้อค่ะ แต่ว่ามีอยู่คนหนึ่งที่ ที่แกน่ะ อ่า นั่งรถเข็นอยู่ แต่ว่าแกก็สามารถที่จะยืนลุกด้วย ด้วยตัวเองได้น่ะค่ะ หั้นล่ะ แต่ว่าส่วน ส่วนมากแล้วก็จะบ่สามารถย่างได้ เพราะว่าเป็นคนพิการ เป็นคนป่วยน่ะค่ะทุกคน โอ๊ย เอ่อ อ่า แผนกข้อยมีแต่เคสยากยาก เพราะว่าน้ำหนักตัวมีแต่ร้อยอัปน่ะค่ะ อาจสิมีอยู่ อยู่เคสสองเคสนี่แหละน้ำหนักบ่ถึงร้อย ทุกคนสิ่งที่ยากกว่านั้นก็คือว่า อ่า มีคนป่วย มื้อ มื้อวานนี้น่ะ มีคน มี อ่า อยู่สองเคสน่ะค่ะทุกคน คือแบบว่า อ่า เพิ่นบ่สามารถอุจจาระได้ธรรมชาติน่ะค่ะ เพิ่นเจาะท้องอุจจาระทางท้องน่ะค่ะทุกคน แล้วทีนี้เวลาที่จะไป อ่า เปลี่ยนถุงใส่น่ะค่ะ ถุงอุจจาระน่ะ เปิดออกทุกคน ให้ว่า อ่า ทุกคนข้อยขอโทษขออภัยเด้อ อันนี้ข้อยเว้าเรื่องจริงนะคะ คือข้อยได้แล่นออกมาห้องนอกห้องสองเทื่อ ข้อยย้านข้อยบ่ผ่านอยู่ <laughs> ข้อยย้านข้อยบ่ผ่านอยู่ค่ะ แล้วอีกเคสหนึ่งผู้เฒ่าแรงนะคะทุกคน อ่า เพิ่นแบบว่าก็ใส่ก็ใส่แพมเพิร์สอยู่น่ะค่ะ แต่ว่า อ่า เพิ่นก็ อ่า ถ่ายราดจั่งซี้น่ะค่ะ คือเวลาเราเอาแพมเพิร์สออก เราถามเพิ่นแล้วว่า อ่า เพิ่นเรียบร้อยภารกิจไปจั่งซี้น่ะ เพิ่นก็พยักหน้าน่ะค่ะ แต่ว่าพอพยักหน้าแล้ว พอเราเอาแพมเพิร์สออก เพิ่นผัด เพิ่นผัดราดน่ะค่ะทุกคนนั่นแหละ แต่ว่า ทุกคนอันนี้ข้อยเว้าทุกคนฟังซื่อซื่อเดะ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิเว้า อ่า ครั้งเดียวนะคะ ต่อไปจะบ่เอามาเว้าให้ฟังแล้วนะคะ เพราะว่า อ่า ข้อยสิ สิเอามาเว้าให้ฟังนี่ก็เพราะว่าอยากให้รู้ว่า อ่า มันบ่แม่นเรื่องง่ายที่จะทำงานตรงนี้ ข้อยถึง อ่า อยากที่จะขอคารวะ <laughs> ข้อยขอคารวะเลยนะคะว่า อ่า ผู้ทำงาน อ่า ดูแลคนชรา คนพิการ คนที่บ่สามารถช่วยตัวเองได้ในช่วงอายุเฒ่าเฒ่านี้นะ ข้อยยอมรับ ข้อยขอคารวะเลยว่าพวกท่านน่ะมีความอดทนสูงมากเลยนะคะ อันนี้นะ อ่า เป็นครั้งแรกในชีวิตของข้อยเลยค่ะทุกคนที่ ที่ข้อยมาทำงานตรงนี้ มื้อแต่มื้อแรกข้อยยังใจออกเลยค่ะทุกคน นั่นแหละ แต่ว่าข้อยน่ะ ก็อยากที่จะตั้งใจที่จะลอง ลองเบิ่งจน จนจบ อ่า ซัมเมอร์น่ะค่ะ นั่นแหละ หลังซัมเมอร์ไปแล้วน่ะจั่งค่อยว่ากันใหม่ แต่ ณ ณ มื้อวานนี้น่ะข้อยมาฮอดบ้านข้อยป่วยเลยค่ะทุกคน ข้อยหมดเรี่ยวแรง มันบ่แม่นว่าทำงานเมื่อยเดะ คือ คือเราเห็น อ่า สถานการณ์แบบจั่งซั้นแล้วอยู่ในสถานการณ์หนึ่งข้อยน่ะสังหรณ์น่ะค่ะ ข้อยสงสาร อ่า ผู้เฒ่า ข้อยสงสารน่ะค่ะ สงสารคนป่วย ข้อยสงสาร อ่า ผู้เฒ่าน่ะค่ะ ที่ต้องมาอยู่แบบนั้นโดยที่บ่มีลูกมีหลาน แต่ว่าเขาดูแลดีกว่าลูกหลานพู้นล่ะ คันเว้าตามหลักความจริง แต่ว่าคือน่าสงสารมากทุกคน ข้อยน่ะจนได้ จนน้ำตาพาหน่วย มีเคสหนึ่งที่ข้อยน้ำตาพาหน่วยน่ะค่ะ นั่นแหละ แล้วหลังจากนั้นข้อยก็ทำใจน่ะค่ะ ข้อยก็ อ่า ทุกคนข้อยบ่สามารถที่จะเล่ารายละเอียดอิหยังให้ฟัง แค่เว้าให้ทุกคนฟังว่า อ่า ผู้ใดที่ทำงานตรงนี้น่ะ ข้อยคิดว่าจะได้บุญได้กุศลมากมากเลยทุกคน นั่นแหละ ข้อยจะพยายามอยู่จนว่าจบ อ่า อ่า อันนี้คันแม่นเพิ่นให้ข้อยผ่าน ข้อยจะพยายามอยู่จนว่าฮอด summer สิ้นสุด summer น่ะค่ะ อ่า ข้อยเลิกงานมาฮอดบ้านแล้วข้อยกินข้าวบ่ได้เลย ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาข้อยก็กินบ่ได้ มาฮอดบ้านข้อยก็ อ่า throw out <laughs> ทุกคน นั่นแหละ อันนี้ข้อยเว้าให้ ให้ฟังตาม ตามความจริง ข้อยบ่เสแสร้ง ข้อยบ่ได้ อ่า อันนี้น่ะค่ะ แต่ว่าข้อยน่ะก็จะพยายามที่จะทำจนสุดความสามารถของข้อย ทุกคน มื้อวานเทิงทำงานไปเทิง อ่า น้ำตาพาหน่วย เทิงแบบว่าจั่งใดข้อย ข้อย ข้อย ข้อยบอกบ่ถูกเลยค่ะทุกคน ข้อยบอกบ่ถูก มาฮอดบ้านน่ะจนข้อยก็กินยาแก้ปวด กินยาแก้วิน กิน กินยาแก้ แก้แบบว่ามันปุ้นท้อง กิน คือมันเป็นไปทั่วทีปทั่วแดนทุกคน ข้อยเข้าใจข้อยบ่ ข้อยก็ต้องขอโทษที่มาเว้าให้ทุกคนฟัง แต่ข้อยอยากให้ทุกคนรู้ซื่อซื่อว่า อ่า ภารกิจของข้อย อ่า น่ะเฮ็ดอิหยังแหน่จั่งซี้น่ะค่ะ นั่นแหละ แล้วข้อยก็ อ่า ขอคารวะ อ่า คนที่ทำงานบ้านพักคนชราน่ะค่ะ คือเป็นคนที่มีความ อ่า อดทนสูงมากเลยนะคะทุกคน เพราะว่า อ่า บ้านพักคนชรา อ่า คนชราบางคน อารมณ์ของเขาจั่งซี้ อันนั้นคือกันน่ะค่ะ มีอยู่สองเคสที่เมื่อวานนี้บ่ได้ดั่งใจเพิ่น เพิ่นอยากถอดเสื้อ แต่ว่า อ่า หัวหน้าข้อยก็บ่ให้ถอดนะคะ แล้วเพิ่นก็ร้ายแบบว่าโมโหจั่งซี้น่ะค่ะทุกคน นั่นแหละ ก็ โอ๊ย ทุกคน เอามื้อนี้ข้อยเว้าให้ฟังแค่นี้แหละ แต่ว่าข้อยก็จะ อ่า อยากที่จะพยายามที่จะทำให้ดีที่สุดน่ะค่ะ อยากที่จะ อ่า เรียนรู้ตรงนี้ว่าการทำงานแบบนี้น่ะ มันต้องใช้ความอดทนขนาดใดจั่งซี้น่ะค่ะ สู้คักอีหลีค่ะทุกคน สำหรับคนทำงานบ้านพักคนชรา ข้อยขอคารวะเลยนะคะ แต่ข้อย อ่า โชคดีนะคะที่มีเพื่อนร่วมงานที่น่ารักนะคะ เพราะมีคนอพยพอยู่สองคนน่ะค่ะที่แก อ่า รู้จักข้อย รู้จักข้อยเพราะว่าแกไปซื้อของอยู่ อ่า ร้านค้าข้อย แล้วเพิ่น แกจำข้อยได้น่ะค่ะทั้งสองคน แล้วก็อีกผู้หญิงคนหนึ่งน่ะค่ะ แต่อยู่คนละแผนกดอก แกก็จำข้อยได้คือกันนะคะ แกก็เลยทักข้อยว่าเธอน่ะเคยทำงานอยู่อีกาเซเดโรกาแม่นบ่ว่าซั้น ข้อยก็เลยว่าแม่น เขาบอกว่าเขา เขาไปซื้อ อ่า อ่า สมัยที่ข้อยเฮ็ดของขายในร้านน่ะ เขาชอบไปซื้ออยู่พู้นเพราะว่ามันแซ่บ ตั้งแต่เอาของ อ่า มาจาก อ่า สวนอีกาใหญ่จั่งซี้เขาก็บ่ค่อยมักน่ะค่ะ เพราะว่า อ่า มันจะบ่แซ่บคือจั่งเราเฮ็ด อ่า เองจั่งซี้น่ะค่ะ นั่นแหละเขาก็เว้าให้ข้อยฟังว่า อ่า อาหารที่เธอทำแต่ก่อนน่ะก็พากันไปซื้ออยู่พู้นประจำจั่งซี้น่ะค่ะ นั่นแหละนะคะ เพิ่นก็อ่ามาซอยนะคะทุกคนเพราะว่าเฮ็ดสองคนบางเคสน่ะน้ำหนักร้อยกว่าจั่งซี้เราก็อ่ามีเครื่องลิฟต์อยู่นะคะทุกคนแต่ว่าการทำอิหยังมันก็ยากจั่งซี้นะคะก็ต้องเอิ้นแผนกอื่นมาซอยนำนะคะทุกคนนั่นล่ะค่ะมื้อนี้ก็มาเว้าประสบการณ์ให้ฟังนะคะ แต่ว่าข้อยก็สัญญากับตัวเอง ว่าข้อยจะพยายามทำจนว่าให้สิ้นสุดซัมเมอร์นี้นะคะ นั่นล่ะค่ะค่ะมื้อนี้ก็เอามาเว้าทุกคนฟังนะคะว่าข้อยน่ะอ่าเลิกงานมาแล้วข้อยก็ป่วยเลย <laughs> เห็นบ่ทุกคนจ่อยทันทีทันใดเลย <laughs> เพราะมื้อเช้าก็กินข้าวบ่ได้นะคะ เพิ่งจะมากินนิดหน่อยตอนบ่ายโมงเองนะคะทุกคนตอนนี้ก็บ่ายสามกว่าแล้วนะคะ ค่ะเอาไว้คุยกันในคลิปต่อไปนะคะ มื้ออื่นข้อยอ่าทำงานหกโมงเช้าอ่าเลิกบ่ายโมงนะคะ เมื่อวานนี้เข้างานบ่ายโมงเลิกสามทุ่มนะคะ แล้วก็หยุดวันอังคารนะคะทุกคนเดี๋ยวจั่งใดเราค่อยมาคุยให้กันฟังอีกนะคะ ค่ะก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย